สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังของ Iconic ไม่ใช่ Iconic สิ Player of the Week ของ Worldwide ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสนี้นะครับผม ส่วน Iconic ก็จะเป็นของบาซ่านั่นแหละนะครับผม บาซ่าโยนนะครับ มีโอกาสมาสูงมากนะครับผมโอเค นะฮะ โอเค มา นะครับผม Player of the Week ของ Worldwide นะผมก็นำทัพโดยคริสเตียโนนะฮะนี่ เป็นคนที่ผมยังไม่มีนะผมต้องการมากๆ เอาจริงๆนะไม่เอ้ยโรนัลโดมีกี่เวอร์ชันแล้วเนี่ย ขอเช็ค โอ้ย ดูดิทุกคน ดูดิมี1 2 3 4 5 5เวอร์ชัน feature คือผมเปิดไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่6คือแบบ โอ้โห มันต้องได้แล้วนะฮะ คือผมยังใช้ base player อยู่เลยอะโรนัลโดอะนะฮะไม่โคตรอยากได้เลยจริงนะ มารีวิวค่าพลังครับผม นะคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 95 บอลดำตำแหน่ง L WF นะฮะเพื่อตันที่ 99 นะฮะยืนหน้าเป้า 98 นะ ไม่ขึ้นนะ 98 นะฮะ แล้วก็ทำเกมรุก 95 จบสกอร์ 94 พลังการยิง 99 เลยนะครับผม บอลตรง 99 เลี้ยงบอล 96 ระเบิดตัว 95 balance 89 โหม่ง 96 กระโดด 99 สองสั้นเปิดบอล 86 ลูกตั้งเตะ 87 ความโค้ง 86 สปีด 89 สปีดต้น 90 แข็งแกร่ง 91 stamina 90 ก็ถือว่าครบนะฮะ ถือว่าครบเลยความเร็วได้แข็งแกร่งได้ stamina ได้สองสั้นเปิดบอลดีความโค้งได้ ก็คือครบอะ <laughs> ขาดอย่างเดียวก็คือเกมรับนะผม นะขาดแค่เกมรับเท่านั้น อย่างอื่นก็โอเคเลยนะ โอเคหมดทุกอย่างแล้วดูอะจริงๆ perfect แล้วนะฮะตำแหน่งเนี้ย โอเค คนต่อไปครับผม ก็จะเป็นโทนี่ครูสผม โอ้โห นานๆมาหลุดจะมาทีนะฮะ ค่าพอเริ่มต้นที่ 92 บอลดำตำแหน่งกองกลางนะฮะเวอร์ตันที่ 96 คนนี้สุดยอดแน่นอน นะเล่นกลางรับได้นะฮะ กลางรุกก็ได้นะ ถือว่าได้หมดเลยครบเครื่องเหมือนกันคนนี้ เครื่องกองกลางนะฮะ ทำเกมรุก 81 จบสกอร์ 86 พลังการยิง 93 92 ไม่ใช่ 93 นะฮะ บอลตรง 99 เลือกบอล 84 ลูกตัว 87 balance 84 นะครับผมสองสั้นเปิดบอล 99 นะฮะ ลูกตั้งเตะ 92 ความโค้ง 82 อะไรวะเนี่ย <laughs> ความโค้ง 89 นะฮะ แหมสมอง แข็งแกร่ง 85 stamina 87 นะครับผม สไตล์ทรงสั้นเปิดบอลนะ เปิดบอลโคตรแม่นนะผมโทนี่ครอสนะฮะ โอเค เปเลกรินี่ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บอลดำตำแหน่งกองกลางฮะเวลตันที่ 95 นะครับผม 95 ทำเกมรุก 87 จบสกอร์ 85 พลังงานยิง 91 บอลโทรน 91 เลี้ยงบอล 88 ลงตัว 87 นะฮะ ส่งสั้น 95 เปิดบอล 91 สปีด 87 สปีดต้น 87 stamina 92 นะครับผม คนนี้สายไหนอะ สาย ส่งสั้นเหรอ ส่งสั้นก็ทั่วไปนะ ผมว่า นะครับผม เปเลกรินี่นะ โอเค แล้วก็เมดิสันนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำตำแหน่งกลางรุกนะฮะเวลตันที่ 95 95 นะครับผม ทำเกมรุก 89 จบสกอร์ 83 พลังงานยิง 93 บอลโทรน 92 เลี้ยงบอล 91 ระวังตัว 91 balance 94 ส่งสั้นเปิดบอล 92 แล้วก็ 91 แล้วก็ลูกตั้งเตะ 92 ความโค้ง 92 สปีด 89 สปีดต้น 91 แล้วก็ stamina 89 นะผม เมดิสันนะฮะ Player of the Week ของ Worldwide นะครับผม โอเค แล้วก็ดาริโอ เบเนเดโตครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำตำแหน่งกองหน้านะฮะโนตัน 93 ว่ะ 93 นะฮะ ทำเกมรุก 92 จบสกอร์ 92 พลังการยิง 93 ได้เลยนะ ได้เลยนะตรงเนี้ยฮะ control 85 เลี้ยงบอล 85 ระวังตัว 87 balance 87 โหม่ง 85 กระโดด 87 นะ สปีด 87 สปีดต้น 88 stamina 84 นะผมก็ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะ นะกองหน้านะครับผม โอเค แล้วก็ ดีนายเยอร์ครับผมนะฮะ ดีนายเยอร์ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะ ตัวตันที่ 95 95 มีโหม่ง 89 กระโดด 94 ทำเกมรับ 96 บอล winning 96 aggression 94 ได้เลยว่ะ ส่งสั้น 85 สปีด 90 สปีดต้น 87 แข็งแกร่ง 92 stamina 88 ได้เลยนะ นะ เป็นกองหลังที่แข็งเอาเรื่องอยู่นะ นะครับผม โอเค นะ ดีนายเยอร์นะครับผม เตโอเฮนเดสนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำ ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมดูตันที่ 94 นะฮะ 94 ทำเกมรุก 90 พลังงานยิง 92 นะฮะ เลี้ยงบอล 86 มีกระโดด 86 เฮ้ย สปีดได้สปีดจริงๆวันนี้ สปีด 99 สปีดต้น 99 แข็งแกร่ง 87 stamina 91 นะผม แม่งสายความเร็วเยอะเหมือนกันนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาความเร็วแม่ง 99 หลายตัวแล้วนะ แต่อย่างอื่นนี่ไม่เท่าไหร่เลยนะผมไม่เท่าไหร่จริงๆ แต่สปีดเด็ก 99 หลายคนแล้วนะ โอเค ก็ได้อยู่ เน้นเร็วไว้ก่อนนะ เร็วก่อนนะผม เร็วก่อนได้เปรียบนะ เก๋ครับผมมา ราฟาเอลตัวลอยนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะ เวตันที่92พลังการยิง85มีหม่ง90กระโดด86ทำเกมรับ96 ball winning 90 aggression 91 สองสั้น85เปิดบอล84แล้วก็แข็งแกร่ง88 stamina 91นะครับผมตัวลอยนะฮะโอเค แล้วก็มี เอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะผู้ตันที่92ถ้าผู้รักษาประตู92ก็ไม่เท่าไหร่นะดูดิยังเขียวเลย ไม่ขึ้นฟ้านะโอเคข้ามเลยแล้วกันนะฮะนี่ แล้วก็ลีออนเบลลี่ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่ง LWF นะฮะเวลตันที่94คนนี้ใส่ความเร็วจริงนะครับผม94มีพลังการยิง99 ball control 89เลี้ยงบอล95ลงตัว88 balance 92นะแล้วก็ลูกตั้งเตะ87ความโค้ง88 speed 98 speed ต้น99 stamina 84นะครับผมใส่ความเร็วยิงแรงนะยิงแรงเหมือนกันนะครับผมก็ต้องมี skill ยิงไกลแล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ย นะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายของแพ็คนี้นะครับผมก็คือโลซาโน่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่ง LWF อีกแล้วนะครับ LWF อีกแล้วนะโอเค เวอร์ตันที่92จบสกอร์89นะ ball control 91เลี้ยงบอล92ลงตัว88 balance 89แล้วก็เปิดบอล86 speed 95 speed ต้น94นะครับประมาณนี้นะฮะส่วนตัวก็ต้องเป็นคริสเตียโน่ว่ะจริงๆนะ โรนัลโดเท่านั้นว่ะโรนัลโดโทนี่โครส นะผม full team อะ <laughs> เอาโรนัลโดแล้วก็เอาโทนี่โครสมา full team นะผมสองคนนี้เท่านั้นนะคนอื่นมีใครสนใจไหม คนอื่นเป็นยังไงคนอื่น ไม่เลยนะผมจริงหรือไม่เลยนะ ไม่เลยนะสองคนนี้เท่านั้นนะโทนี่โครสกับโรนัลโดนะ โรนัลโดเนี่ยได้ใช้แน่นอน 100% โทนี่โครสเนี่ย full team มาดริด นะ ต้องการอย่างรุนแรงมากบอกเลย ก็ <laughs> คือแบ่งโรนัลโดมันมีเยอะแล้วอ่ะทุกคน ดูดิ ดูดิคือมันมีตั้ง6เวอร์ชันอ่ะแต่ผมไม่มีอ่ะ ถ้ามันมีแค่1แค่2ผมยังไม่ว่าเนี่ยแม่ง6อ่ะคือผมเปิดไม่ได้เลยนะฮะ เวอร์ชันไหนโหดสุดไม่รู้อ่ะแต่ผมก็ต้องได้สักเวอร์ชันแหละเอา ต้องมีสักเวอร์ชันแหละที่ผมได้อ่ะอาจจะเป็นเวอร์ชันนี้แหละมั้งไม่รู้ว่ะ <laughs> มันขอให้ได้เหอะโคนามิแม่งหลายอาทิตย์แล้วนะ <laughs> โอ้โห ทีมชาติเนี่ยผมว่าโหดสุดหรือเปล่าไม่รู้ นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ก็ขอ สักเวอร์ชันเถอะจริงๆถ้ามีให้แลกแบบเอา eFootball Point ไปแลกผมก็จะแลกนะจริงๆ ผมก็จะแลกนะ นะโอ้โห โรนัลโดแม่อยากได้ชิบหายไม่มาสักที นะเสียดายที่ผมไม่ได้ซื้อตัว iconic ไว้ไง ผมนึกว่าซื้อได้หลายครั้งไง ก็เลยซื้อเมสซี่ก่อน <laughs> จบนะฮะ โอ้โห แล้วเมสซี่ผมก็มีเต็มทีมเลย <laughs> โรนัลโดไม่มีสักคนนะผม ถ้าซื้อ iconic โรนัลโดไปตอนนั้นน่าจะโอเคมากกว่านี้แหละนะ มีโรนัลโดแล้วแม่งไม่ได้ใช้สักทีโรนัลโดเนี่ย ใช้แต่ตัว base player โอ้ เบื่อแล้ว base player เนี่ย มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรีวิวค่าพลัง Player of the Week ของ Worldwide นะผมที่จะมาแล้วเปิดในวันพฤหัสนี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเด็ดอยู่ อาทิตย์นี้ถือว่าเด็ดอยู่นะครับโอเค ประมาณนี้นะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.